ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็ห่างเหิน จากการทำคลิป นานพอสมควรนะครับ เพราะว่า ก็มันมี อะไรบางอย่าง ที่
เนี่ย
ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ มันเป็น อะไรที่บอกยาก วันนี้เรามาอัปเดต พี่น้ำอารมณ์ ซะหน่อย สวัสดี ควานขัน
สวัสดีครับ
ควานมู
สวัสดีครับ
นี่
นะโมนะโม
ผม
โอ้นับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมกับแม่ควาน นี่สวัสดีครับ
ฝึกแม่ควานครับแม่ควานเข้า
แม่ควานใจกล้า
วันนี้สาธิตอะไรนี่ สาธิต
ฝึกเขาเข้าได้กี่วันแล้ว
โอ้ฝึกกับเข้าเป็นตอนก็ตกมันเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ฝึกให้ชินใช่ไหม ก็ลองให้
กำลัง มัน
แม่ควาน ดูว่า พี่เป๊ปซี่จะมีปฏิกิริยายังไงใช่ไหม กี่วันแล้ว
ก็เขาเข้าไปก็3-4 วันแล้วครับ
3-4 วันแล้ว
เขาเอง เราก็ไม่รู้
มีชำเลืองไหมนิดหน่อย
วันแรกวันสองเรื่องไม่รู้วันสามเดี๋ยวกินยาหมดกี่เวลากินยาหมด
ก็หายตกมันหรือยังเนี่ย
ยัง
อยู่ในช่วงระยะเวลากี่เดือนแล้วเนี่ย
จะเข้า1 ปีแล้วครับเลย
โอ้ จะทุบสถิติหรือเปล่า
ไอ้ช้างวัยรุ่นอย่างนี้เลย
ฮะ
ช้างวัยรุ่นอย่างนี้ออกอย่างนี้
จะทุบสถิติหรือเปล่า ของพลายทองคำ
กิน
โอ้ คือจะทุบสถิติทุกอย่าง
เดือน
นั่งกันไหน
อ่ะ
นั่นนิ่งบอก
แต่ตัวน้องเลยนะ นี่ไปว่าอะไรของ ไอ้ตัวเล็กอ๋อไปเลยดูรูปแต่นี่ มันเรื่องเราเนี่ยมันเรื่องแต่นอกเลยจะมองเรื่องแต่นอกมันต้อง
โอ้ ก็หันไปชะแวบเมื่อกี้ก็ ตกใจหมดเหมือนกัน
ดูว่าเวลาไม่ควานเข้านะ
รู้สึกว่าจะอ้วนเหลือเกินเนาะแบบซี่นี่
อ้วน
น้ำหนัก ชั่งได้ กี่ตันนะวันนั้น
ตอนนั้นก็4 ตัน 415 โล
4 ตัน 415 โล เดี๋ยวเรามาดูข้างๆซะหน่อย แต่หน้าตาก็เป็นไง
เอ๊ะไอ้กระลอยฮะ
โอ้ตัวใหญ่นะครับโอ้ออกอยู่ออก ดูข้างๆสิครับ โอ้โหใหญ่เหลือเกิน อ้วนครับอ้วน
ไอ้กินเลยดูเลยดิกำลังลูก นั่งดิมา
สั่งได้อยู่ครับ
นั่งลงเอานิ่ง
แต่ก็ควานสั่งได้นะ
เอา
หนุ่มรีโมท
หูกลาง เอานิ่งหู บิน บินเลยบิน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 ถอยเราบินบิน ไปไปอย่าแกะเลย เอาเนี่ยเอาสวัสดีครับกันเลย ครับสวย สวยเลย แบบนี้ โอ้ยโอ้ยนั่นเองคันหอยตีก่อนนี่ สวยไหมสวย
ดันอยู่เลยเนาะ
เยียบพลัง เอา อ่อนเลยอ่อนเลยเนาะ เอาตะวันตะวันตะวัน ตะวันเอานี่เอาตะวันตะวันเลยตามมาลง ตะวัน ไหนไหนไหนอยู่ในตาอยู่ไหนตา ตาตาตา เอางางางาสูงงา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  งาสูงสูงงางางาเคาะงา เอา ขาขาขาอยู่ไหนขา เอาปากปากอยู่ในปากปากปากที่ปาก ปากปาก ปากปากเอาปากก่อน ปากปากอยู่ในปาก ตาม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  ปากปากเคาะปาก ปากปาก ไอ้เกิดดูเอา
สั่งได้ครับสั่งได้ดังใจ
ยังสั่งได้อยู่
ยังสั่งได้ยังสั่งได้
ก็ถือว่าเป็นช้างที่ ค่อนข้างที่จะ ยังนิ่งอยู่นะผมว่าสำหรับกับควาน
ใช่ครับ ถ้าเขาไม่ออกแบบนี้เราค่อนข้างจะมึนๆหน่อยครับ
ในช่วง ตกมันนะครับแต่ว่าคนอื่นนี่ ไม่ได้เลย คุยชะมองนะกี่ คุยเชอนิ่งบ่
ฮะ
เอาบ่สมองนิ่ง อาเจียนิ่งบ่
ไม่ค่ะตัวยง IFC ตัวยงอะ
แม่นบ่ โอ้ ก็ถ้าไม่มีควานก็ เนาะอย่างว่าเลยครับช้างทุกเชือก ก็ต้องมีควาน
รักได้ละ
กำกับอยู่ด้วยนะครับ
มันควานตานี่ควานจับนี่พอได้นะควานจับ อันนี้จะปั้นไม่ควานกินได้
คือไม่ได้เลย ที่เข้าก็ยังว่าเลยเนาะตอนนี้
เดี๋ยว เอาตามอยู่นี่ฮะ
ก็ได้พอยังไม่ตกมัน
นี่เอาโล ไอ้ที่เรารอดูครับ
เรา
มึงรับเรื่องเลยน้องหนึ่งโยโย
โอเค ทีนี้เรามาอัปเดตที่เป๊ปซี่กันหน่อย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบแล้วก็เป๊ปซี่แฟมิลี่
ครับ
นะวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา
ครับ
และผูกพันมายาวนานครับผมเป๊ปซี่สวัสดีครับ
นี่ครับไปแล้วพี่เร็ว
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับเสียงดัง เสียง เลย
สวัสดีครับ